สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ จากลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ อีฉันก็มานั่ง เอ้ย มายืน <laughs> อยู่ใต้ต้น <laughs> แอปเปิลเชอรี่นะคะ เนี่ยจะมาเก็บไปดองแล้วค่ะวันนี้ แก่จัดแล้วนะคะ ยังดกเหมือนเดิม เพราะว่าไม่มีใครกินหรอกค่ะ นอกจากยายแอ้วนี่แหละ นู่นนะคะ เยอะแยะเลย ยายแอ้วก็จะมาเก็บไปเพียงเล็กน้อยนั่นแหละค่ะ ฝรั่งที่บ้านบอกว่าใครจะไปกินเนาะ มีแต่เธอนั่นแหละ ตัวความดกที่น่าออนซอน
Okay. Time
วันนี้ท้องฟ้าก็สดใสมากนะคะเพื่อนๆดูสิคะ สีฟ้าเลย ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูกาลของโอทัมแล้วนะคะ โอทัมนี่ก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ร่วงหรอกค่ะ แต่ก็จะทยอยร่วงนะคะ ฝนก็จะตกเล็กๆน้อยๆเกือบทุกอาทิตย์เลยค่ะ มีฝนตกนะคะที่เกาะอังกฤษนี้นะคะ บรรยากาศเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวต้นแอปเปิลเชอรี่ต้นนี้นะคะ ใบเขาก็จะร่วงเหลือแต่ลูกนะคะ พอฤดูหนาวก็จะร่วงหมดเลยนะคะ ก็ไม่มีใครกินกับดิฉันหรอกค่ะแอปเปิลเชอรี่นะคะ แต่ว่ามันเป็นผลไม้ที่ใช้ทดแทนนะคะ เอาวันนี้พูดลิ้นสะดุดกันเรื่อยเลยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆ <laughs> Yai L ก็ลิ้นพันกันบางทีเนาะ พูดภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ นะคะ ก็มาเก็บแอปเปิล บางทีก็ไปกินส้มนั่นแหละ แทนพุทราแทนมะม่วงก็ว่าไปนะคะ บางทีหามะม่วงดิบไม่ได้นะคะ มีแต่มะม่วงสุก ก็ใช้กินส้มทดแทนกันได้ค่ะเนาะ กินส้ม กินส้ม <laughs> จิ้มแจ่ว จิ้มพริกเกลือนะคะ ค่ะ ต้นก็ไม่สูงนะคะนี่ แย่เอาตังมาด้วย <laughs> เอาตังมาด้วย เหยียบตังนี้แล้วก็เก็บได้ค่ะ เก็บได้ตามที่ต้องการนะคะ แต่ก็ไม่เอาไปเยอะนะคะ ว่าจะเอาไปดองวันนี้ แต่รู้สึกขี้เกียจนะ เก็บได้แป๊บหนึ่งก็จะเอาไปกินส้มจิ้มน้ำปลาร้าน้ำปลา น้ำตาลอะไรก็ว่าไปนะคะ อร่อยอร่อย ต้นก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองค่ะ ข้างๆแฟลตนะคะ ก็มีต้นเดียวนี่แหละค่ะ <laughs> ต้นอื่นๆก็เป็นต้นดอกไม้ <laughs> นะคะ ปีก่อนๆก็ไม่เห็นเขาเยอะขนาดนี้นะคะ ปีนี้ดกมาก เป็นที่สังเกตเลยค่ะ ก็เป็นที่ถูกใจ Yai L นะคะ เพราะว่าชอบกินส้ม กินส้มกินแสวตามภาษาคนอีสานนะคะเพื่อนๆ เนาะค่ะเก็บแอปเปิลไปนี้นะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องอาการของสามีนะคะ ที่บอกว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้านั้นนะคะ คุณหมอนะคะก็มาตรวจถึงบ้านนะคะ เช็คโน่นนี่นะคะ ความดัน เบาหวานทุกอย่างก็ปกตินะคะ ไม่ได้เป็นอะไรเลย และที่เราสงสัยว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เขาก็ไม่ได้เป็นค่ะนะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นอีกโรคหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความจำนะคะ ความจำและก็โรคเกี่ยวกับสุขภาพจิตนะคะ เพราะว่าหมอบอกว่าอย่างนั้นนะคะ คือคนอายุประมาณนี้ ที่ประเทศอังกฤษนี้นะคะ ก็มีคนเป็นเยอะมากค่ะนี่ก็คือคำวินิจฉัยจากทีมหมอนะคะ ที่พยายามมาพูดคุยกับเขานะคะ แล้วก็ interview สัมภาษณ์ที่บ้านนะคะ ก็มาหลายครั้งอยู่ค่ะ 2-3 ครั้ง แล้วเขาก็สรุปนะคะค่ะนางไม่ได้เป็นซึมเศร้า เพราะว่านางไม่ได้อยากจะคิดฆ่าตัวตายนะคะ นางก็แค่เป็นโรคเพี้ยนนะคะ เพี้ยนตามอายุ คือความทรงจำก็โรคเกี่ยวกับสุขภาพจิตนั่นแหละค่ะนะคะ จะว่าเป็นโรคจิตก็ยังไม่ใช่ <laughs> นะคะ ก็มีปัญหา ก็คือปัญหาที่มีก็คือคนที่อยู่ด้วยนี่แหละค่ะ สังเกตได้ชัดเจนนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลวร้ายมากนะคะ แต่ก็มีให้เห็นพอรำคาญนะคะ แต่ว่าก็ต้องทำใจนี่แหละค่ะ จะทำยังไงได้เนาะค่ะ เมื่อเขาช่วยเราให้มาอยู่ที่นี่ ทำให้เราชีวิตดีขึ้นนะคะ บั้นปลายชีวิตเราก็เลยจะตอบแทนเขาโดยการดูแลนะคะ อาการที่ไม่ปกติของเขานี่นะคะ ก็มีเยอะอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แอปเปิลมากพอสมควรนะคะ แก่การกินส้มค่ะ เดี๋ยวจะไปทำแจ่วปลาร้าจิ้มอร่อยๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ